ครับวันนี้ก็ มาต่อ เป็นวันที่สอง ของวันอาทิตย์ ก็พอดีได้หยุดพาลูกมา ทุ่งนาก็ เริ่มต่อนะครับกับบ้านดิน สไตล์ฮอบบิท วันนี้ก็ ก่อผนัง โดยการโปะ ดินกับฟางนะครับก็ได้เพียงนิดหน่อย ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตก อากาศก็ร้อน ทุ่งนาตอนนี้ก็ แห้งนะครับ ไม่มีน้ำเลย ข้าวก็ขาดน้ำ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ข้าวหรือเปล่า ก็ ส่วนบ้านดินก็ยังคงทำไป เรื่อยๆนะครับได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เพราะถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็คงจะ ได้เสร็จและก็ได้อัปเดตให้ท่านได้ดูชม แต่ช่วงนี้เวลาน้อยก็ได้ แค่ นิดๆหน่อยๆตามกำลังเหนื่อยก็พัก ถือเป็นกิจกรรมยามว่างครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ตอนไหน ก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ฟางก็ ขาดแคลนครับเพราะว่าต้องเอาไปให้วัวควาย ก็เลย เอาเฉพาะเศษที่เป็นเศษเศษที่วัวไม่กิน ก็ได้เอามาทำ เป็นกำแพงดิน ก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็ยังเหลือการโปะฉาบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำสีดิน หลังจากนั้นก็จะติดประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็นห้องน้ำ หลังนี้ก็ประมาณ สี่เมตรคูณสี่เมตรครับก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็ถือว่า พอใช้ได้สำหรับการพักผ่อน ช่วง เวลา วันหยุด คนเดียว อาจจะมีเวลา ว่างๆก็ ถ้าเกิดมีน้ำหรือได้เจาะบาดาลหรืออะไรก็จะได้เลี้ยงปลา หรือก็ปลูกผักสวนครัวกิน ในช่วงว่างๆ วันนี้ก็ ถือว่า เป็นที่พอใจสำหรับวันนี้ ยังไงก็ฝากแฟนๆ เพื่อนๆช่วยติดตาม รับชมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม จะได้ทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อัปเดต ให้ท่านชม จนเสร็จ ถึงตอนเสร็จเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ